สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนนจะพูดถึงนะคะในเรื่องของการที่จะนัดหมาย Break out room ค่ะ เอ๊ะ ฟังดูแล้วเหมือนคลิปที่แล้วแนนทำไปแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะจะทำให้มันพิเศษกว่าทุกครั้งค่ะ เพราะว่าเราจะนัดหมายและแบ่งผู้เรียนเนี่ยจากในปฏิทินเลย หรือว่าเจ้า Google Calendar นั่นเองค่ะ ซึ่งเทคนิคมันก็ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเราใช้ Break out room แบบเดิมเนี่ย เราก็ต้องมานั่งจับผู้เรียนเข้ากลุ่มใช่ไหมคะ ซึ่งความยากลำบากที่เกิดขึ้นก็คือ มันช้าค่ะทุกคน กว่าจะลากผู้เรียนแต่ละคนเข้าไปที่กลุ่มนะคะ มันก็ค่อนข้างนาน ยิ่งถ้า ยี่สิบ คน สามสิบ คน หรือ ห้าสิบ คน แล้วมีสัก ห้าหก กลุ่มอะค่ะ มันก็จะต้องทำด้วยความยากลำบากใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะแนนจะแนะนำวิธีใหม่ค่ะ ที่ทุกคนนะคะแบ่งกลุ่มตั้งแต่ด้านนอกได้เลย เวลาที่เขาเข้ามารวมกันใน Google Meet เนี่ย แล้วต้องแยกกลุ่มนะคะ เขาจะสามารถเข้ากลุ่มของตัวเองได้เลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งจับแยกเข้าไปอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะไปดูกันว่ามันจะมีวิธีการทำอย่างไรนะคะ กับคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนนได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะว่าจะพาทุกคนนะคะ ไปแบ่งกลุ่มแบบ Google Meet Breakout Room ค่ะ แต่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 นะคะ ในคลิปที่แล้วที่แนนทำ Meet Breakout Room ไปแล้วเนี่ย แนนนะคะ ก็ใช้วิธีเดิมๆค่ะ ก็คือการใช้ Meet Breakout Room แล้วก็จับผู้เรียนเข้ากลุ่มค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะแนนได้ทดลองไปใช้จริงนะคะ ปรากฏว่าถ้ามีผู้เรียนจำนวนมากค่ะทุกคน เกิดปัญหาค่ะตรงที่ว่าจะทำยังไงอะคะ ถ้าเราจะต้องจับผู้เรียนทีละคนนะเข้ากลุ่ม แยกกลุ่มสักห้ากลุ่มย่อยกว่าจะแยกเสร็จอะค่ะ กว่าจะดึงผู้เรียนทุกคนเข้าไปเสร็จ ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยค่ะ แนนก็เลยมีวิธีการใหม่มาแนะนำค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นฟีเจอร์ที่มีอยู่แล้วนะคะ ของ Google อ่า Workspace Learning and Teaching ถ้าแนนจำไม่ผิดเนาะนะคะ ซึ่งเขาสามารถให้เราค่ะแบ่งกลุ่มผู้เรียนนะคะ หรือ Meet Breakout Room ได้ตั้งแต่ด้านนอกเลยนะคะ ซึ่งถ้าท่านอาจารย์นะคะ ทุกท่านมีรายชื่อกลุ่มนะคะ รายชื่อผู้เรียนอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ วิธีการก็ไม่ยากค่ะ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือเจ้า Google Calendar นะคะ ปฏิทินของเรานี่แหละค่ะ ที่จะสามารถจัดการกับผู้เรียนได้เลยนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าเรียนเลยค่ะ วิธีการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เรานะคะ เข้ามาที่เจ้า Google ของเราก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่เจ้าจุดมหัศจรรย์เลยค่ะ แนนชอบเรียกว่าเก้าจุดมหัศจรรย์เนาะ เพราะมันรวมทุกอย่างเลยนะคะ มาที่ปฏิทินค่ะทุกคน ที่ Google Calendar นะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราทำการสร้างนัดหมายนะคะ แบบปกติของเราได้เลยค่ะ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ ดูเดือนซิดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าไม่คลิกที่วันที่เราต้องการเนี่ย เราก็สามารถคลิกที่สร้างได้เลย นะคะ จากนั้นค่ะ แค่นี้ไม่พอเนาะ ให้เรานะคะมาที่ตัวเลือกอื่นค่ะ เพื่อจะทำการ setting นะคะอ่าในนี้นะคะเราก็พิมพ์ได้เลยค่ะว่าเราอยากจะนัดหมายอะไรนะคะ เช่นเราต้องการใช้ลิงก์ Meet นี้ในการเรียนออนไลน์ เราสามารถนัดหมายในวันเดิมค่ะ ซ้ำซ้ำซ้ำนะ ไปกี่ครั้งก็ได้นะคะ โดยใช้ลิงก์เดิมเด็กๆก็จะสามารถเข้ามาดูนัดหมายของตัวเองได้เช่นกันนะคะอ่าเช่นนะคะ แนนจะเป็นเรียนออนไลน์ นะคะ วิชาคอมพิวเตอร์ วิชา อ่า วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการกำหนดวันเวลาให้เรียบร้อยนะคะ ทีเนี้ยทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แนนบอกว่าเกิดซ้ำๆมันทำได้ยังไงนะคะ ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็จะสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้ซ้ำแบบไหนนะคะ ถ้าไม่มีในตัวเลือกที่เราต้องการเนี่ย เราก็แค่คลิกที่กำหนดเองค่ะ แล้วเราก็สามารถกำหนดได้ว่าเราต้องการให้เกิดซ้ำทุกๆเท่าไหร่ นะคะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถสร้างเป็นลิงก์คลาสเรียนออนไลน์ของเราได้เลยเช่นกันนะคะ แต่วันนี้แนนจะไม่สร้างซ้ำเนาะอ่าขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราทำการเพิ่มผู้เข้าร่วมชั้นเรียนก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเพิ่มตัว Google Meet นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ดึงรายชื่อเข้ามาแล้วมาทำ Breakout Room ก่อนเนาะ มาดึงรายชื่อผู้เรียนเข้าไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาจะมาเริ่มนะคะ แนนมี Account ของแนนอยู่ที่แบ่งหมวดออกเป็น อ่าใช้งานสำหรับทั่วไปกับใช้งานสำหรับ Account ที่เป็นนักศึกษานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มทีละคนนะคะ อ่ะก็จะมีตัวนี้ที่ใช้งานเนาะ กับอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้งานเหมือนกัน แล้วก็ Account นักศึกษานะคะ อ่าตัวนี้นะคะ Account นักศึกษาอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึง ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะคะ อ่าตัวนี้เลยนะคะ ก็จะมี Account ที่เป็น Account ที่เป็นใช้งานทั่วไปกับ Account นักศึกษานะคะ ที่เป็นโดเมนของพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนาะ แนนก็จะทำการจัดกลุ่มค่ะ ให้ แบ่งเป็นสองกลุ่ม โดยที่สี่คนนี้ให้แยกกันนะคะ ที่เป็นโดเมน โดเมนเดียวกันจะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะอ่ะมาดูวิธีการค่ะ วิธีการนะคะ ตอนนี้เราได้สมาชิกคนที่เป็นนักเรียนของเราแล้วนะคะ ให้เรามาที่ตัวนี้เลยค่ะ เพิ่มการประชุมทางวิดีโอด้วย Google Meet ตัวนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะมาที่ รูปฟันเฟืองค่ะ รูปฟันเฟืองตรงนี้เลยนะคะ คลิกที่รูปฟันเฟืองเนี่ยเราก็จะเจอกับหน้าต่างนะคะ ที่เป็นการตั้งค่าการประชุมค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้นะคะ Google นะคะ แพลตฟอร์มนะคะที่เป็น Workspace อ่า Learning Learning and Teaching นะคะ ก็จะไม่สามารถแบ่งกลุ่มย่อยกลุ่มห้องย่อยได้ใช่ไหมคะ ก็จะมีแค่ตัวควบคุมผู้จัดนะคะ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ก็จะมีห้องย่อยเนาะ ซึ่งในกลุ่มห้องย่อยนะคะ เราก็สามารถ setting ได้นะคะ โดยนะคะนี่เขาก็จะ default ค่าเริ่มต้นตามจำนวนที่คาดคะเนจำนวนสมาชิกให้เราก่อนนะคะ โดยตรงนี้เราสามารถเซตเพิ่มได้นะคะ จะเป็น สอง กลุ่ม สาม กลุ่ม สี่ กลุ่ม ห้า กลุ่ม หก กลุ่มก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเอง เดี๋ยววันนี้นันจะตั้งเป็น สอง กลุ่มเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเจอการประชุมหลักก็คือตัวเราเอง เราเป็น host เราเป็นคุณครูเนาะ กลุ่มย่อยที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้เนาะ เช่น อ่า กลุ่มนี้ให้มีชื่อว่า สมมติตั้งชื่อว่าภาษา ภาษา C กับการศึกษา อ่า กลุ่มนี้ให้มีชื่อว่า ภาษา Java กับการศึกษา แบบนี้นะคะ สองกลุ่ม และตรงนี้ค่ะ เราสามารถจัดผู้เรียนตามที่เราวางแผนไว้นะคะ โดยแนนบอกว่าถ้าเป็น Account Domain เดียวกันนะให้อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ นี่คือ Account Domain พระจอมเกล้าเนาะ ตัวนี้ก็ Account พระจอมเกล้า แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ โอ เวก นี่ก็จะเป็น Account ของกระทรวงศึกษาธิการที่ไว้ใช้ทำงานเนาะ นะคะ ก็จะแบ่งให้เป็นแบบเดียวกันนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ แบบนี้เลย เอ๊ะ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อดีไม่ต้องเปลี่ยนชื่อหรอกค่ะ อย่างนี้ดีแหละนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการบันทึกค่ะ เมื่อเราบันทึกไปนะคะ แล้วเวลาเราไปใช้ Meet นะคะ ที่มาเข้าร่วมเรียนนะคะ หรือว่าร่วมประชุมเนี่ย เวลาแล้วเรามีการแบ่งกลุ่มนะคะ ผู้เรียนก็จะเข้าไปอยู่ตามกลุ่มที่เราได้จัดไว้ตั้งแต่ต้นค่ะ ทำให้ประหยัดเวลาในชั้นเรียนไปได้มากเลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเนาะ จะทำการนัดหมายค่ะ อ่า ทีเนี้ยแนนชอบใส่รายละเอียดในนี้ด้วยนะคะ แนนจะทำการอย่างทำอย่างนี้ค่ะ คัดลอกข้อมูลการประชุมเนาะ แล้วก็เอามาไว้ในกล่องนี้ค่ะ เพื่อจะเหมือนกับรายละเอียดของของการนัดหมายครั้งนี้จะทำอะไรแบบนี้ค่ะ แนนชอบทำแบบเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะมีข้อมูลทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราลองสังเกตเนาะ ก็จะมีบอกรายละเอียดว่าทำอะไร วันที่เท่าไหร่ เข้าร่วมที่ไหน อันนี้ไม่ใช้เราก็อาจจะลบทิ้งก็ได้นะคะ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เอง ห้องไหนมีบอกหมดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วทำการบันทึกค่ะ เพื่อจะส่งไปให้ผู้เรียนเนาะ ผู้เรียนก็จะได้รับนัดหมายนี้ค่ะ ทีเนี้ยพอเราส่งไปแล้วอ่ะ ใน Meet ของผู้เรียนนะคะ มันก็จะเข้าง่ายขึ้น ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเข้าที่ปฏิทินค่ะ ในวันนั้นทุกคนสามารถเข้าไปที่ Meet ได้เลย อ่า Meet ได้เลย นะคะ ก็จะเจอกับนัดหมายในปฏิทินเลยค่ะ ซึ่งมันทำให้ง่ายมาก บางคนอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ ฉันนัดหมายผ่านปฏิทินเนี่ย ต้องกลับเข้าไปที่ตัวปฏิทินเพื่อไปดูลิงก์หรือเปล่า ไม่จำเป็นค่ะทุกคน ทุกคนเข้ามาที่ Google Meet ก็จะเจอกับนัดหมายใน schedule ของเราในแต่ละวันได้เลยค่ะ ซึ่งมันง่ายมาก รวมไปถึงผู้เรียนเองก็เช่นกันนะคะ ผู้เรียนก็จะขึ้นนัดหมายแบบนี้เช่นกันค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเรียนวิชานี้กัน แล้วมาดูกันค่ะว่าเราจะใช้วิธีการนี้ได้อย่างไรนะคะ อ่ะ เข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดเข้าร่วม ตอนนี้เด็กนักเรียนของเรายังไม่เข้ามานะคะ กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ เด็กนักเรียนของเราโอเค แบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามา อันนี้คือเด็กที่เราได้ทำการจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะคะ ทุกคนเลยนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะ โอ้ อันนี้เห็นไหมคะเนี่ย เมื่อกี้นี้นะคะ เสียงมันสะท้อนกลับมาเนาะ จะเห็นว่าตรงนี้ขึ้นแบบการแก้ปัญหาเลยนะคะ โอ้โห มีการช่วยเหลือการแก้ปัญหาเลยนะคะ ปิดแท็บที่ไม่จำเป็น ตัดตรวจสอบว่าไม่ได้บล็อกพัดลมของแล็ปท็อปอยู่นะคะ แล้วก็มีปริมาณการใช้ ซี พี ยู ให้ดูด้วยค่ะทุกคนนะคะ อืม ว่าเราใช้ ซี พี ยู กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่ ที่ดีมากเลยนะคะ ความเสถียรนะคะ มีการช่วยเหลือแก้ปัญหา แล้วก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ อู้ อันนี้เป็นอะไรที่แบบใหม่มากเลยนะคะ ไม่รู้เลยนะเนี่ย อันนี้ถ้าไม่เกิดปัญหานี่เราไม่รู้เลยนะคะ อ่ะ ต่อค่ะ ทีนี้เราจะใช้ทำการ Break out แล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็ให้เข้ามาที่ไอตัวที่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ คุ้นเคยอย่างดีแล้วแหละ แต่เชื่อไหมคะว่าในคลิปที่แล้วกับคลิปนี้หน้าตาของ Google Meet ก็เปลี่ยนไปค่ะ อันนี้คือข้อดีนะคะ เราจะได้ฟีเจอร์ที่พัฒนาใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ไปที่ห้องกลุ่มย่อยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเรายังไม่ได้เซตกลุ่มอะไรเลยนะ แต่ แต่ทุกคนสังเกตอะไรไหมคะ มันขึ้นว่ามีกลุ่มภาษา C การศึกษา แล้วก็มีภาษา Java มาแล้ว แสดงว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราเซตมาก่อนแล้ว ถูกไหมคะ แต่ผู้เรียนยังไม่ ยังไม่ได้เข้ากลุ่มค่ะ วิธีการจะให้ผู้เรียนเข้ากลุ่มนะคะ เราจะต้องมาที่ตั้งค่าห้องกลุ่มย่อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทำการเปิดห้องประชุมก่อนนะคะ และทำการเปิดห้องประชุม ไม่งั้นนะคะ มันก็จะไม่สามารถใช้งานห้องย่อยได้ เราต้อง เราต้องเปิดห้องก่อน เหมือนเราเปิดประตูเปิดล็อกในแต่ละห้อง ห้องเรียนที่จะให้ผู้เรียนเข้าไปเป็นห้องย่อยนั่นเองค่ะ แต่เราสังเกตไหมคะว่ารายชื่อผู้เรียนถูกจัดมาเรียบร้อยแล้ว เข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเปิดห้องปุ๊บผู้เรียนก็สามารถไปที่ห้องย่อยได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ ตรงนี้เราจะเพิ่มจับเวลาไปก็ได้ค่ะ ว่าจะให้ไปอยู่ในห้องย่อยสักกี่นาทีนะคะ แล้วก็ให้เด้งกลับมาที่ห้องนี้นะคะ อ่ะ เราจะทำการเปิดห้องประชุมค่ะ เมื่อเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยเราก็กดที่เปิดห้องประชุมได้เลย อ่า เมื่อเปิดห้องประชุมแล้วก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้เพื่อเขาจะระบบเขาจะเรียกให้ผู้เรียนนะคะ ไปที่ห้องย่อยของตัวเอง นะคะ อันนี้ก็จะทำการไปที่ห้องย่อยของตัวเองนะคะ เหลือแค่คุณครูอยู่ที่ห้องหลัก แล้วคุณครูก็สามารถเข้าไปเข้าร่วมกับเด็กๆได้ในแต่ละห้องนะคะ จนกว่า อ่า จะปรึกษากันเสร็จนะคะ เข้าไปเหมือนเข้าไปสังเกตการณ์หรือไปดูหรือบางคนอาจจะเรียกคุณครูเข้าไปก็ได้ นะคะ ซึ่งในห้องนี้เราก็สามารถไปดูแชทที่เขาคุยกันได้ด้วย ดูว่ามีสมาชิกกี่คนเนาะ นะคะ แล้วก็กลับไปที่กลุ่มอื่นก็ได้ด้วยค่ะ อ่า กลับไปกลับมาได้ตลอดเลยนะคะ ซึ่งมันเหมาะกับการเรียนออนไลน์ในปัจจุบันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่คุณครูสอนอยู่ทางเดียวอ่ะ อาจจะทำให้น่าเบื่อได้ แล้วก็บางทีอะค่ะ เราก็ต้องมีงานกลุ่มที่ต้องการปรึกษากันหรือโฟกัสกันเนาะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ซึ่ง ตัวเนี้ยก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณครูอะค่ะ สะดวกมากขึ้นเลยค่ะ และยิ่งนัดหมายผ่านปฏิทินได้แยกกลุ่มได้ด้วย ยิ่งทำให้สะดวกใหญ่เลยค่ะ ก็แนนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ เมื่อกี้นี้เสียง Echo ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวลองลองไปไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามก็ฝากไว้ใต้คลิปได้นะคะ หรือใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถฝากได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ แนนไลฟ์นะคะ เพจที่ภาควิชาคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะ Computer Education นะคะ ใน Facebook นะคะ ลองหาดูนะคะ ก็จะไลฟ์นะคะ ทุกทุกวันเสาร์หรือนะคะอาทิตย์นะคะ ทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะคะ มี guest นะคะ พิเศษมากมายเลยค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าใช่กดแชร์ ยังไงรบกวนกด Subscribe ให้ด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ